สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเราเจอกันอีกแล้วนะครับผม ห่างหายกันไปนานเนาะ ก็ เรามีงานมาหนึ่งตัวนะครับผม ที่ ได้รับมานะครับ งานซ่อมตัวนี้ ซึ่งต้องบอกว่า หลังจากที่ได้ซ่อมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ กลับมาใช้งานได้กันนะครับผมวันนี้เรามีงานซ่อมเป็นหนึ่งตัวครับอ่าเป็นรุ่น Macbook Pro ครับผม Macbook Pro เอ หนึ่งสองเจ็ดแปด นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นปี สิบ เอ็ด นะ อาการที่มาคือ ไม่สามารถใช้งานของในส่วนของ ยู เอส บี ได้นะครับ เสียเอ่อ มีไฟ แต่ว่าใช้งานไม่ได้ทั้งสองพอร์ตเลยนะครับผม เอ่อจากได้ทำการ ตรวจเช็คนะครับ และซ่อมแล้วพบว่ามันมีอยู่สองจุด ที่เสียนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ก่อนอื่นผม เปิดเครื่องก่อนนะครับ อ่า ตอนแรกอ่ะมันเสียบแล้วใช้อะไรไม่ได้เลย ผม test ทั้ง test ซอฟต์แวร์แล้ว test อะไรนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับกล้องก่อน นะครับ สองเก้าหนึ่งห้า นะครับ ก็คือเสียทั้งสองพอร์ต แต่ตอนเนี้ย เราซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเสียพอร์ต เอ่อ เสียบก่อนหนึ่งพอร์ต อ่า เสียบพอร์ตที่สอง อ่า ติดแล้วนะครับผม ติดแล้วนะครับผม คราวนี้ ถ้าถามว่า ผมซ่อม เอ่อ ทางผมซ่อมอะไรไปนะครับ อาการนี้ จุดที่ทางผมเจอว่า เอ่อ เสียนะครับผม มันคือตัว เอ่อ ตัว L นะครับผม ผมขออนุญาต ซูมก่อน มันคือ แอล สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับผม แอล สี่หก แอล สี่หกศูนย์ศูนย์ แล้วก็ แอล สี่หกหนึ่งศูนย์ นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะ ขอสลับกล้อง อ่า นี่ครับ นี่ อันนี้คือหน้า Schematic นะครับผม นี่คือเอ่อพอร์ตในส่วนเอ่อพอร์ต ยู เอส บี นะครับผมทั้งสองพอร์ตนะ ที่เสีย ทำการเช็คอะมีไฟ ห้า โวลต์ มาแล้วแน่ แต่ว่าตรงนี้ครับ แอล สี่หกศูนย์ศูนย์ ครับ แล้วก็ แอล สี่หกหนึ่งศูนย์ สองตัวนี้ครับ สังเกตว่า มันมีทั้งหมด สี่ ขา อ่า L ตัวนี้มันมีทั้งหมด สี่ ขานะครับ ทางเราได้วัดเช็คนะครับ ขาหนึ่งกับขาสอง วัดด้วยโหมดตีดโหมดตีดโหมดตีดก็คือมันจะเป็นโหมดที่เราจิ้มหัวท้ายนะครับ เพื่อดูว่า อ่ามันลายลายตัวนั้นหรืออุปกรณ์ตัวนั้นนะครับ มันมีเขาเรียกว่ามันเชื่อมกันอยู่ไหมลายขาดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับผม ปรากฏว่าขาหนึ่งกับขาสองวัดโหมดตีดแล้ว ไม่ดัง สามสี่ วัดโหมดตีดหัวท้ายดังนะครับผม เราเลยทำการเปลี่ยนตัว L สองตัวนี้นะครับผมตอนแรกตอนแรก test test เปลี่ยนตัวเดียวนะครับผมโอเคใช้ได้ข้างเดียว ซึ่งแน่นอนมัน make sense ครับ มันเสียสองพอร์ตต้องเปลี่ยนสองตัวนะครับ วัดทั้งสองตัว ขาหนึ่งและขาสองขาดนะครับผมก็เลยทำการยกออกนะครับผมแล้วก็เอ่อเอ่อถอดจากต่อเอ่อตัวบอร์ดอะไหล่นะครับ ใส่วัดโอเค ติดแล้วนะครับผมแล้วก็เอามาทำการประกอบ test นะครับ แล้วก็เสียบตัว ยู เอส บี ซึ่งตอนนี้กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับผมผม test เอ่อโดยการเนี่ยเอาแค่นี้เลยเอาแค่ boot option นะครับ แล้วเสียบแฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี อะไรก็ได้ครับที่เป็นที่มันที่ให้มันโชว์พวกเอ่อ external win เอ่อ โอ เอส boot นะครับผมหรือเอ่อ ยู เอส บี install นะครับผมซึ่งตอนนี้เปิด test เปิดติดแล้วนะครับผมใช้งานได้ไม่มีปัญหา ซึ่งผมหวังว่าอันนี้ที่ผมไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับผมจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะครับผมโดยเฉพาะนะครับช่างนะครับเพื่อนช่างด้วยกันนะครับผมเพื่อนช่างด้วยกันหรือช่างหน้าใหม่นะครับผมที่กำลังสนใจนะครับผมศึกษาอยากจะดูแบบว่าอาการซ่อมอาการเสียนะครับผมที่มันเสียเนี่ยทำอะไรไปนะครับ ซึ่งเคสในวันนี้ที่ทางเราได้ทำการซ่อมนะครับผมในอาการ ยู เอส บี ใช้ไม่ได้นี่ก็คือตัว แอล สี่หกศูนย์ศูนย์ และ สี่หกหนึ่งศูนย์ มีปัญหาจับเปลี่ยนสองตัวใช้งานได้นะครับ วันนี้วันนี้อันนี้งานเร็วเลยนะครับผมโชคดีมากที่ไม่ได้มีอาการเสียอะไรที่เป็นค่อนข้างหนักนะครับผมเจอเป็นตัวนี้โอเคจบงานได้เร็วนะครับผมก็ก่อนจากกันไปนะครับผม Smile ไอ ที Service นะตอนนี้ทั้งสี่ location นะครับผมพร้อมให้บริการนะถ้าเกิดว่าใคร ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมที่สนใจอยากจะเข้าไปใช้บริการนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Terminal ยี่สิบเอ็ด Asok นะครับผมชั้นสองห้าง Mega Bangna นะครับผมชั้นหนึ่งโซนทางเชื่อมบิ๊กซีและรถเมโทรบัสนะครับ Union Mall ชั้นใต้ดินนะครับผมชั้น B ใต้ดินสามารถแวะเวียนเข้าไปได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญจะมีในส่วนของสำนักงานใหญ่นะครับผมที่ ไอฟิลบางนานะครับวงแหวนกาญจนา ทางไปสุวรรณภูมินั่นแหละครับผมสามารถเช็คจาก location ใน map ได้เลยนะครับผมวันนี้ผมช่างไก่นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับจะเป็นอะไรติดตามชมกันได้ครับไม่ว่าจะเป็นงานเปลี่ยนอะไหล่งานซ่อมงานสรุปอาการนะครับเดี๋ยวทางผมก็จะทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ